หมูสับ แครอท พริก
หวานแดง
หวานแดง Onion spring.
ต้นหอม
ต้นหอม
Yeah, I never teach you, so because ต้นหอม
ต้นหอม
Yeah.
กระเทียม พริก
พริกกระเทียม
พริกกระเทียม
ก็นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับเนาะวันนี้เดวิดก็จะทำwhat you are cooking? What are you going to cook?
It's pork with bean sprouts and tofu.
ผัดเต้าหู้หมูสับ ผัดถั่วงอกเต้าหู้หมูสับ ผัดถั่วงอก
Paturno.
No, ผัดถั่วงอก
Paturno.
เต้าหู้หมูสับ
It's too difficult, too long. I'll just call it หมูสับ
ไม่ได้ No, it's not possible. You have to say ผัดเต้าหู้หมูสับถั่วงอก
Well, I might take a while to learn that one.
มา เดี๋ยวให้เดวิดลองหั่นดูก่อนนะครับ โอเค I think half is enough, is it?
That size bits.
Yeah, same side. ใช่นั่นมันมอง ถูกต้องละ
Okay, and this way.
Yeah, ขนาดนี้พอใช่ Yeah.
Okay.
You think it's enough?
Yeah, and then you have to go this way, I guess. You going that way? For those pieces.
You think it's too big or
I don't know.
can be four pieces? Yeah, can be like hand, yes. ใช่ I think that will be okay. เราก็มาหั่นเต้าหู้กันก่อนนะครับ Yeah, I think yeah, this can be covered. You see yourself, yeah?
Tofu.
เต้าหู้นะครับ เดี๋ยวเรามาทอดเต้าหู้ก่อนเนาะ Okay, you need to fry them. ทอดเต้าหู้กันนะครับ
Fry this.
Yes, เราต้องทอดเต้าหู้ด้วย Oil ไม่ได้ oil
I use this oil.
ใช่นะครับ นั่นแหละพอดีเป็นเดวิดคืออยากกินเมนูนี้เพราะว่าก็คือเคยกินแล้วหลายครั้งอยู่นะครับ
Oh, the wok's fallen over. It needs the wok stand.
ทอดเต้าหู้
Todd Tahu.
ใช่
Todd Tahu.
โอเคครับ เดี๋ยวรอให้น้ำมันร้อนก่อนเนาะนะครับ ก็นั่นแหละ วันนี้เดวิดอยากลองทำดูนะครับผม แล้วก็โอเคครับ เดี๋ยวมาดูมันจะมีที่แบบว่าเดวิดทำขนมวันนี้นะครับ เนาะนี่นะครับวันนี้เดวิดได้ทำขนมที่เป็นมัฟฟินนะครับเนาะแต่ผมไม่ได้ถ่ายเพราะว่าทำบ่อยด้วยเนาะเป็น what's called this one blueberry muffin yeah
Yes.
อันนี้นะครับเป็น blueberry muffin นะครับ นี่นะครับ
They won't all go in that bowl. Or maybe they will.
Oh yes เนาะก็ทำมา 6 ชิ้นนะครับ เป็นอันนี้ก็สูตรน้ำตาลน้อยนะครับ ก็จะมีหลาย ๆ คลิปที่เดวิดทำนะครับ Are you happy with this one? Happy ไหม
Happy. I think. I don't know until I taste them.
แต่มันสวยอยู่นะ สีได้ใช้ได้อยู่ครับ ใช้ได้อยู่ นั่นแหละเดี๋ยวให้เดวิดล้างถั่วงอกก่อน
Tuong nok.
ถั่วงอก
Tuong nok.
งอก
Nok! <laughs>
โอ้ยหัวเราะดังไปเลย What are you doing?
I'm frying the tofu.
ทอดเต้าหู้
Hot tofu.
ก็นะครับ
Oh, it's crispy. Going to make Patium nok. Pak tuum nok mu.
เต้าหู้หมูสับ
So. <laughs>
<laughs> โอเคนะครับ So this is a พริก and กระเทียมนะครับ ผัดไปก่อนเลยนะครับผัด
Okay.
นี่ก็สอนเดวิดนะครับ สอนเดวิดให้
Got one of these. So we're going to fry that a bit.
เราก็มาใส่หมูสับก่อนเนาะหนึ่งช้อน
Okay, next I put in the prick something ding.
พริกหวานแดง
Prick one ding and carrot, which is an easy word.
ผัดให้เข้ากัน
Tofu fried.
เต้าหู้ทอด
Oh.
โอเค
Naman hoi. And I put in, how much? Oh. That? More?
โอเคนะ
No, enough. Julian.
เยอะ
Julian. Namanga.
งา
Yeah, namanya.
น้ำมันงา
How much?
อร่อย
Roti.
รสดีน้ำส้มน้ำตาล
Sugar.
What are you doing now?
I'm stirring. This is looking good.ถั่วงอก I've never made this before, but maybe it'll be good. Very good.
ก็นะครับนี่ก็เป็นผัดถั่วงอกเต้าหู้หมูสับนะครับเดวิดทำเนาะอร่อยมากๆเลยครับวันนี้ทำอะไรนะครับ วันนี้เดวิดก็จะได้ทำwhat is called here
Moo.
ไม่ใช่ ผัดถั่วงอกเต้าหู้หมูสับ
That's too long. ผัดถั่วงอก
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 เต้าหู้
เต้าหู้หมู
สับ
สับ
ใช่
Too long.
นั่นแหละ So how do you feel when you cook this?
I was very nervous cooking this because I'd never cooked it before.
So นี่นะครับไม่ดูเนาะนี่นะครับเดวิดเป็นคนทำเนาะวันนี้ นั่นแหละก็คือเรากินบ่อยละ ก็เลยให้เดวิดลองทำดูนะครับ โอเค
And I also managed to put together a little yellow chicken curry,
เป็น
which I didn't show you, but I just made as well.
ไม่ใช่
So good.
ไม่ใช่ พอดีเป็นอะไร yellow curry นะครับ เป็นของเมื่อวานก็เอาไมโครเวฟมานะครับ นั่นแหละเดี๋ยวให้เดวิดนี้ดูก่อน Yeah.
I only microwaved it, did you tell them?
Yes, <laughs> this one. นั่นแหละเดี๋ยวให้เดวิดกินก่อนเนาะ You can use two spoon if you want to.
Let me try.
ก็นะครับมากินข้าวเย็นด้วยกันนะครับเนาะ
Okay, I'll serve you some because I'm feeling kind. Oh, sorry, that wasn't <laughs> that was a bit messy.
ใช่ messy. So how do you feel after you cooking this? ความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
We have an English saying, the proof is in the pudding, which means you don't know until you taste it. I think that was an English saying.
โอเค ใช่เหรอ
Anyway,
นั่นแหละ
let me taste. I did taste a little when I was cooking it.
มาครับมากินข้าวด้วยกันเนาะ มาเด้อ
So, my first ever. I think that's okay. That's good.
อร่อยใช่ไหม ใช้ได้นะครับ ใช้ได้เลยอ่ะ นี่ก็เป็นลูกชิ้นเป็นเต้าหู้ลูกเต๋าเนาะ เป็นชิ้นแล้วก็ตัด
Very good.
อืม
See, I'm so good at Thai food.
ไม่ นิดนึง yes <coughs> you can do a little bit, yes.
Mm.
อร่อยครับ มาครับ อืม อืม It is spicy, no?
It's a little bit,
มาครับ
but not much. It's quite good.
อืม
Very tasty.
อืม ก็อาหารนี้ก็จะมีเต้าหู้มีพริกหวานแดงแล้วมีแครอทอะไรต่างๆนั่นแหละ ก็แบบ
Is it the best one you've ever had?
อืม
I'm sad.
Colorful, the best colorful, yes.
Oh.
สีสวยกับผมอีก
Oh.
Because someone have in suggestion มีน้อง FC คนหนึ่งบอกว่าให้ใส่พริกหวานด้วย ผมก็เลยใส่นะครับ ผมก็เลยใส่ So someone have been told me, say you can use the red pepper.
Uh-huh.
Yes, so it's make more colorful. นั่นแหละก็เลยใส่ดู ก็สีสวยจริงเลยครับ แล้วก็อร่อยด้วย
Very good.
อืม มาครับ
Cheers.
Why?
No wine tonight. No. Too many cocktails on Saturday.
คือแบบ <coughs> วันเสาร์ใช่ไหมแบบ เนาะ <laughs>
Mm.
ไปเจอเพื่อนมาครับ ไปเจอเพื่อนมาแล้วแบบ เพื่อนทำค็อกเทลครับ เพื่อนคนไทยเนาะทำค็อกเทลให้ดื่มด้วยดื่มเยอะมากเลยวันเสาร์แบบว่าเยอะ ก็เลยไม่ดื่มเลยครับวันนี้2วันไม่ดื่ม2วัน ก็นั่นแหละครับเนาะก็อันนี้ก็เป็นแบบอร่อยอยู่นะครับ อันนี้เป็นเมนูแต่วันนี้ขอแบบไม่ยาวนะครับ เพราะว่าพอดีเดวิดทำกับข้าวด้วยเดี๋ยวมันจะยาวเกินเนาะประมาณอยากให้มีคลิปประมาณ 10 กว่านาทีครับประมาณ 10-15 minutes, I think, about the video.
To cook?
I mean, like to eat and anything like this ประมาณนั้นแหละ
Mm.
Yes
Maybe.
นั่นแหละก็นะครับ อันนี้อร่อยนะครับ ผัดเต้าหู้หมูสับแล้วก็อันนี้เป็นของแถมยังไม่ได้กินแต่กินแล้วเมื่อวานก็เลยไม่ได้กินนะครับ ก็นั่นแหละ So what do you think about?
I think it was very good. Yes, I enjoyed doing it.
ก็นะครับหวังว่าทุกคนครับจะชอบคลิปนี้นะ เดี๋ยวเราเจอกันข้างหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ